สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันนะครับและในขณะนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจโรงเรียนร้างครับทุกคนนี้เลยหันกล้องไปดิ มาหันมานี่เอาเป็นว่าเขาขอไปโรงเรียนนี่กันดีกว่าครับกันเลย มาสำรวจโรงเรียนร้างกันครับซึ่งโรงเรียนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโรงเรียนบ้านหนองมีเราหน่อยนะครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่แบบบ่มีคนเนาะครับเนาะเพราะว่าเด็กหน่อยๆครับทุกคนมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่ามื้อนี้เราจะมาสำรวจโรงเรียนว่าโรงเรียนนี้สิเป็นจังไดนะครับเนาะความหลอนนะน้องนะ และแล้วเราก็มาถึงโรงเรียนนี้ครับทุกคน อาคารนี้อยู่สองอาคารอาคารใหม่และก็อาคารนี้ครับผมคิดว่าอาคารใหม่นี่น่าจะเป็นโรงเรียนห้องแบบห้องป.1 ป.2 ป.3 ประมาณนี้ครับแล้วก็อาคารหลังนี่น่าจะเป็นแบบอาคารวิชาการวิทยาศาสตร์จังซี่เนาะนะ คิดว่านะแล้วตรงจุดปูนครับทุกคนน่าจะเป็นโรงอาหารนะ เดี๋ยวเนาะ คิดว่าโรงเรียนนี้น่าจะมีแค่ป.6 ป.1 ฮอดป.6
นี่หูหนึ่งหันได้เลย
มาทุกคน
อ๋อจำไม่เหรอ
มาครับมาเร็วๆๆๆเต็ม
ให้มันอันทั้งสองแถวเลย
สุดยอด ตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นสถานที่เคารพธงชาตินะครับเนาะสมัยตะกี้ตอนที่มีนักเรียนอยู่ก็น่าจะมีคนมาเรียนอยู่นี่อยู่เป็นจำนวนหลายครับประมาณ50คนแต่ว่าตามมาตรฐานโรงเรียนแล้วค่ะโรงเรียนมีประมาณ50คนก็บ่ถือก็ผ่านกฎเกณฑ์ของโรงเรียนนะครับเนาะต้องขึ้น100คนถึงจะสามารถเปิดให้การเรียนการสอนได้ประมาณนี้ครับ นี่ก็น่าจะผ่านมาหลายปีแล้วครับเลยบ่ทันมีคนมา เรียนนะครับเนาะก็ถูกยุบไปแต่จะประมาณสักปีวะหลายปีแล้ว เห็นบ่ นี่ก็จะอุ๊ยตกใจเลยนี่ก็จะเป็นอาคารที่แบบ เก่าแก่แล้วนะครับเนาะ อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นแบบ อาคารวิชาการของวิทยาศาสตร์ของภาษาไทยของพระครูนะครับเนาะ แต่ว่าอาคารใหม่เนี่ยน่าจะเป็นแบบ ของป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 นะครับเนาะเห็นบ่ ซ่อนปูนครับทุกคนก็น่าจะเป็นโรงอาหารที่ผมว่าแล้วก็ข้างหลังกันจะมีห้องน้ำห้องหยังนะครับเนาะ ก็เบื้องจากลักษณะเราก็น่าจะเก่าแก่อยู่จักหน่อยครับทุกคนคันมีโอกาสที่แบบสิสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ก็บ่คิดว่าสิสามารถเปิดได้เดะแต่ว่าก็น่าจะเปิดได้อยู่ล่ะคันมีคนมา บูรณะซ่อมแซมนะครับเนาะ เห็นว่าฝั่งนั้นก็พังไปเลย อันนี้เขาเจ้าจะโกงเด็กบ่เห็นบ่ เห็นบ่
แม่น
ประตูนั่นไหม
แม่นประตูเหล็ก
นั่นไงแสดงว่าเขาเจ้ากันไว้โอ้เก่าแก่มากเลยอ่ะ เหี้ยแล้วอันนั้นใส่อะไรอ่ะ กลุ่มความยาวการเรียนรู้ โอ้มีแบบการเรียนการสอนอันพร้อมนะทุกคน อาเซียน อย่างเขาเจ้าอย่าง
ไปไปต่อ
ไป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 ฟังนี่นี่นี่ นี่จริงๆอันนี้ ของเล่น ผมคิดว่าถ้ามีของเล่น ต้องมีโรงเรียนอนุบาล เฮ้ย เอาจริง ผมว่าบ่ได้มีแค่ป.1ฮอดป.6อาจจะมีอนุบาล1ฮอดอนุบาล3อนุบาล2ถึงได้มีของเล่นถึงขนาดนี้ ว้าว เป็นอย่างที่แบบน่าสนใจมากๆเลยทุกคนว้าวมากเลยอะ อาคารเห็นบ่ มีความเก่าแก่มากๆ ตรงเนี้ยคือถลอกเบิด คิดว่าโรงเรียนนี้สีประจำโรงเรียนอาจจะเป็นสีม่วง สีม่วงสีม่วงขาวหรือเปล่า อ๋อเพื่อนมันกลับมาติ ไหน
เนี่ย
ให้เขากลับมาติ
แม่นหรอวะ
ฮะ
ออกไปแล้ว
นี่ดิ
มันไหนใหญ่
ตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นมองล่างหน้าล่างตาแล้วครับเนาะเป็นมองแบบ อ่างอาบน้ำอาบน้ำนะอ่านล้างหน้าล้างตาล้างมือนะครับเนาะเวลากินข้าวครับอยากเห็นโรงอาหารวะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นโรงอาหาร
สนามเด็กเล่น
นี่โรงอาหาร เห็นปะ อันนี้น่าจะเป็นอหย่างว่าเขาอื่นปะ นั่นมองนี้มันจะเป็นแบบมองพวก เวทีนะครับเวลากระจัดกิจกรรมตาลนาก็จะเป็นมองเวทีที่เขาแสดงกันครับนี่เลยคิดว่าเพราะว่ามันมีแบบ อย่างนี้อยู่ออกมา แต่ว่าของหน้ามันท่านเห็นอยู่ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ สนามเด็กเล่นนะครับเนาะแต่ว่าก็เก่าแก่แล้วครับทุกคนเห็นบ่ ตอนนี้มันเกาะแล้วก็มีต้นไม้ไงครับทุกคนต้องบอกเลยว่าการสำรวจครั้งนี้ก็มีมาเสน่ห์ครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นอย่างที่แบบเสียดายมากๆสำหรับโรงเรียนแห่งนี้ครับคันมีคนเรียนหลายก็ที่สามารถเปิดตัวการเรียนการสอนได้ยาวนานต่อเนื่องครับทุกคน แต่ว่าเนี่ยคือบ่มีคนเลยก็เป็นอย่างที่เสียดายมากๆโรงเรียนก็สวยงามอยู่น่าเรียนอยู่ครับทุกคน แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเด็กน้อยสิมาเรียนบ่นะครับเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะสำหรับการรีวิวโรงเรียนนี้ครับคันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าคันมีการสำรวจอะไรถ้ำแปลกๆหรือสำรวจสิ่งก่อสร้างแปลกๆหรือสิ่งแบบ จะบ้านว่าจะไหนว่าสำรวจแบบสิ่งล่างๆลูกล่างนะครับเนาะก็สามารถติดตามกันได้นะครับเนาะคันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ทุกคนอันนี้คือป้ายอันนั้นครับทุกคน จุดเน้นเชิงนโยบาย อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นลายมือสวยสื่อสารภาษาอังกฤษทักษะดิจิทัลลิเทอรัสซีรับผิดชอบมีวินัยและจิตอาสา ก็จะเป็นแบบ จุดเน้นเชิงนโยบายครับที่เขาติดไว้นะครับเนาะเป็นโรงเรียนร้างครับ โอ้โห สุดยอดละนี่เลย ความแบบรกร้างนะฮะ มายามมื้อคืนบอกเลย สุดๆอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่วะ 18 14นาฬิกา เออ อีกชั่วโมงเนี่ยก็1 ทุ่ม เห็นว่าโอ้โห สุดยอด ก็กลัวนะ แต่ก็ไม่ลบหลู่จ้า